สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับมาร่วมสนุกกับชีววิทยากับ Bio O-YEAH! ตอนนี้เราได้ 3 ทีมเรียบร้อยแล้ว mission วันนี้ก็คือ ไปหากะเพราให้แม่หน่อย แต่ละทีมจะได้ตัวอย่างของกะเพราไปศึกษาก่อนว่ากะเพราเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยโอเคป่ะกะเพราที่เราจะไปหาครับลองจับดม ลองจับกันดูซิว่าหน้าตาเป็นอย่างไร ก่อนที่จะขยี้ดูหน้าตาของมันก่อน ดูหน้าตาของมันก่อนว่าหน้าตาเป็นอย่างไร หมดเวลาขอขึ้นครับ นั่นแหละขอขึ้นครับ ในสวนของเราเนี่ยครับจะมีโจทย์ด้วยกันอยู่ 4 ชนิดด้วยกันครับ ซึ่งจะถูกปิดป้ายไว้เป็น A B C และ D แล้วเลือกซิว่าต้นไหนคือกระเพราไปเลย ไปวิ่งเลย
ทำไมใบมันใหญ่ไปอ่ะใบมันใหญ่ไม่เหมือนกับ
มันต้องเล็กกว่านี้ไม่น่าใช่
ใช่ป่ะ
ไม่น่า
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
แต่กลิ่นเหมือนเป๊ะเลยนะ
กลิ่นเหมือนเป๊ะเลยเหรอแน่ใจเหรอ
ใช่สีมันใช่
สีอะไร
มันไม่ใช่อ่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
มันฝาด
มันฝาดเหรอ
ฝาดมากใบกะเพรามันดูอ่อนกว่านี้มันไม่แข็งอ่ะ
คุณจะชิมไหมลูก
อ่ะใบแข็งไหม
อันนี้คือดอกลูก
ชิมชิมชิม
ชิมไปแล้วเมื่อกี้อ่ะเพิ่งชิมไปเองเนี่ย
อันนี้
ไม่ใช่
อันนี้เข้ามายังไม่ทันถึงเลย บอกว่าไม่ใช่แล้วทำไมอ่ะใบมันใหญ่ไป ลองเด็ดมาแล้วดม มิงมิงเป็นไงครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่จะใช่เปล่า
ก้านแข็งไป
ก้านแข็งไปหรือเปล่าเฮ้ยกลิ่นมันเป็นยังไงกลิ่นเมื่อกี้เราลองดมกลิ่นมา กลิ่นมันอาจจะต้องขยี้เปล่ากลิ่นเหมือนหรือเปล่า
กลิ่นไม่เหมือนนะ
กลิ่นเหมือนหรือเปล่า
เหมือน
เหมือน
ไม่เหมือน
ถ้างั้น
ไม่เหมือนมากไม่เหมือนมาก
ไม่เหมือนมากเหรอ
อันเนี้ยไม่ใช่
ทำไมถึงไม่ใช่อ่ะทรงดอกก็ใช่แล้วอ่ะสีใบเป็นไงครับ
ไม่เหมือน
จากการที่ดมแล้วนั้นมันคือโหระพา
จากการที่ดมแล้วมันคือโหระพา
ใช่อันนี้
ฟันธงเหรอ
ชิมฟันธงใช่ของผมนิดนึงแต่ว่ากะเพรามันแบบมันจะจืดไปเลยกะเพรามันจะจืดไปเลย
อ๋ออันนี้คือมีขมนิดนึง
ดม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 
ดมดูดมสามารถที่จะเด็ดเอาใบออกมาก็ได้ขยี้แล้วดม ดูทรงดอกสิดอกหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยใบเป็นอย่างเงี้ยความแข็งความนิ่มของเขาเป็นแบบเนี้ย
ใช่แล้ว
กลิ่นเขาเป็นแบบเนี้ย ที่ไม่ค่อยแน่ใจ เรามาฟังคำตอบของแต่ละทีมดีกว่าครับ ทีมที่1ครับคือ ทีมที่2ครับ
ดีค่ะ
และทีมที่3ครับ
ดีค่ะ
เราจะเชิญลุงอ่ำมาครับ ลุงอ่ำครับ เชิญมาเลยเย้ ตอนนี้ลุงอ่ำมีเลย
ลุงจะเฉลยแล้วล่ะ
พืชทั้ง A B C D มาเลยครับ
พืชพวกนี้ลักษณะดอกจะคล้ายๆกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
มันเป็นชั้นๆฉัดๆแบบนี้เลยนะดอกอ้าวต้นที่
A คือ
ใครว่าโหระพายกมือมันคือ
มันคือ
แมงลัก
แมงลักรู้จักแมงลักไหมครับ
ผิดหมดเลย
รู้จักไหมเคยเห็นเม็ดแมงลักใช่ไหมใบของเขาก็สำหรับใช้ประกอบอาหารได้เช่นกัน
นี่เม็ดแมงลักที่เอาไปแช่น้ำมันก็อยู่ในนี้
อ้าว B ครับ
ต่อไปตัว B
B ตัวนี้
B อะไรครับ
โหระพา
กลุ่มไหนว่าโหระพามีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่เลือก
มา ลุงอำ B คือ
บีคือ โหระพา
โหระพา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ถูกต้องถูกต้องนะ
ทีนี้เหลือสองตัวแล้วเหลือสองตัวแล้ว C กับ
เหลือสองตัวละเหลือสองตัวละ
D
สี่อันนี้ใบจะโตกับเพื่อน
ใบโตกับเพื่อนเลย
อะไรครับ ยี่ลา
ยี่ราโอ้ยพวกเราอาจจะไม่รู้จักยี่รานะครับเป็นส่วนประกอบในอาหารได้เหมือนกันแปลว่าทุกทีมถูกต้องแล้วครับเย้
ไม่เคยรู้จักเลย ถูกต้อ
สุดยอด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 กิจกรรมที่เราทำวันนี้ครับนั่นคือการทำงานขั้นพื้นฐานของนักวิทยาศาสตร์เลยครับนั่นคือการสังเกตมีการจดบันทึกแล้วก็มีการวิเคราะห์นี่คือพื้นฐานง่ายๆที่เราสามารถจะนำไปใช้กับชีวิตประจำวันเราได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณลุงอ่ำของเราเป็นอย่างมากนะครับสำหรับในการที่จะมาบอกว่าอันไหนคือกะเพราขอบคุณนะครับลุงอ่ำ
ง
แล้วกลับมาพบกับความสนุกกับชีววิทยาได้ใหม่ในครั้งหน้ากับ Bio O-YEAH! สวัสดีครับ